สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับเอเจนต์สวยไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงวันนี้จะพามาดูนี่คะที่ดินค่ะ ติดคลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองบางนางรมนะคะ เป็นคลองที่เชื่อมต่อมาจากทะเลนะคะ ตรงเขาช่องกระจกนะคะ มาเป็นคลองบริเวณนี้ค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของที่ดินกันนะคะ นี่วันนี้พาลูกพารวยไปด้วยกันมาทำงานด้วยนะคะ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะสำหรับนะคะที่ดินอันนี้นะคะก็หน้ากว้างนะคะ190 เมตรค่ะนะคะลึกไปข้างในนะคะ250 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาตามมาดูกันค่ะ ด้านหลังติดคลองเห็นไหมนะคะสำหรับตรงนี้นะคะขายถูกมากนะคะ ต่ำกว่าราคาตลาด ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ ที่ดินทั้งหมดนะคะ 28 ไร่ค่ะนะคะ ใครที่รู้จักนะคะหรือว่ามี connection นะคะ developer นะคะฝากนำเสนอได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแห่งนี้ค่ะ เหมาะนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำโฮมสเตย์นะคะ เป็นบ้านจัดสรรค่ะนะคะ หรือจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาดูค่ะตามมาค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินของเรา แค่แดน คนถ่ายเดินตามไม่ทันนะคะ คนถ่ายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่ดินของเรานะคะ รวมในส่วนของที่งอกด้วยนะคะ มีที่งอกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ยาวไป 190 เมตรเลยนะคะ กว้างมากๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ สามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากชายทะเลประจวบนะคะ หรือจะเป็นจากทะเลอ่าวน้อยนะคะ ห่างจากทะเลนะคะ สามารถเดินได้ค่ะ เพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นค่ะ ใครสนใจที่ดินนะคะ ทั้งหมด 28 ไร่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ติดตามกันมาได้เลยค่ะ กับเอเจนต์สวยค่ะ บ๊ายบาย